จะสิ้นปีนะครับพี่น้องนะครับ ผมก็พอจะรู้ดีนะครับว่า นะครับ คนชอบไก่เนี่ย คนชอบไก่เล่นไก่เซียนไก่เนี่ยนะครับ จะสิ้นปีแล้วเนี่ย ผมคิดว่า อยากได้ไก่ สักตัวนะครับ อยากจะมองหานะครับ ไก่ดีๆ สักตัวหนึ่ง นะครับเอาไว้ ขัดต้อนรับ ครับญาติมิตรนะครับ เพื่อนฝูงที่อยู่ต่าง จังหวัดอยู่แดนไกลนะครับ มาเจอกันปีใหม่นะครับ ก็ พบปะสังสรรค์นะครับ มีไก่สักตัวนะครับเลี้ยงดีๆนะครับ พี่น้อง ต้อนรับเพื่อนฝูงนะครับ ให้พ่อให้แม่ ให้พ่อนะครับ ที่อยู่ในบ้านนะครับ ก็อยากได้ นะครับสายพันธุ์ดีๆนะครับ ไปฝาก ท่านก็ได้นะครับ เอาไปเพาะเอาไปชำ นะครับ สายพันธุ์ดีๆ นะครับเลี้ยงไก่พี่น้องครับ ชั่งกิโลเนี่ยนะครับ มันก็กินข้าวนะครับ สิ้นเปลืองเท่ากัน กับไก่ชน นะครับ สู้เรามาหานะครับเราหันเห นะครับ ชวนพ่อ พี่น้องเนี่ย มาเลี้ยงไก่ชนดีกว่านะครับ เพิ่มมูลค่าครับ เพิ่มมูลค่า ของไก่นะครับ กิโลละ100นะครับ เราจะได้ไก่เกิดใหม่ นะครับ เห็นไหมครับ ที่ เห็นคลิปไหมครับ ไก่เกิดใหม่นะครับ กำลังดุกดิกดุกดิกอยู่เลยนะครับ ตัวละ600นะครับเขาเรียกว่าเพิ่มมูลค่านะครับ ดีกว่าเรา เลี้ยง 4-5 เดือนนะครับ กิโลละ100พี่น้องเขาเกิดมาปุ๊บ นะครับ 5 วัน 10 วันเขาก็ปล่อยละ 7 วันเขาก็ปล่อยละนะครับ ยังดิ้นดุกดิกดุกดิกอยู่เลยนะครับ600นะครับมันเพิ่มมูลค่านะครับ พี่น้อง นะครับ ก็ใกล้แล้วครับเหลือประมาณใกล้ปีใหม่นะครับ ก็เหลือ เดือนกว่าๆนะครับเดือนนี้เดือนพฤศจิกานะครับ ก็ธันวานะครับสิ้นเดือนธันวาก็เป็นปีใหม่ นะครับ ผมมีครับพี่น้อง ผมมีไก่เก่งๆไก่ดีๆนะครับ มีไก่วัดดวง นะครับ มีไก่คัดผ่าน มีไก่ไล่แข็งเตรียมชน แล้วก็มีไก่ พร้อมชน มีพร้อมชนอยู่ตัวหนึ่งครับ ตัวนี้ดีมากนะครับ เป็นไก่เยียแดงนะครับ แล้วก็มีพ่อไก่แม่ไก่ นะครับไก่เล็กนี่ครับ ซื้อไปฝาก เพื่อนฝูงพ่อแม่นะครับ เลี้ยงไก่ชนดีกว่านะครับ ดีกว่าชั่งกิโลนะครับ ก็ พี่น้องคนไหนสนใจลองทักเข้ามานะครับ ทักเข้ามานะครับ 0996062107 นะครับ จ่าเทืองครับ